มิวสิกวิดีโอนะครับถ่ายด้วย r ร d ค o m o d o Contact Size Red ตัดต่อบนไฟนะครับโปรครับวันนี้เอาภาพพวกนี้มาฝากครับวันนี้ผมเอา มิวสิกวิดีโอที่ถ่ายด้วย Red Komodo นะครับมาฝากกันนะฮะเป็นมิวสิกวิดีโอเวอร์ชันสั้นๆนะฮะเอามาฝากให้คุณได้ดูกันนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันแล้วคิดยังไงเกี่ยวกับภาพนะฮะที่ถ่ายด้วย Red พร้อมกับ c Contact Size l เลนตัวเล็กๆนะฮะเป็นเป็นมินเทสเลนนะครับ Call me the business. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. I'm ahead now. I'm ahead now. I'm, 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 I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. Ooh, that sugar swing. You got one. ยังไงกันบ้างน,นะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับส่วนใครชอบอลไรพวกนี้คะผมมีเพลย์ลิสต์อยู่เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการถ่ายตัดต่อสอนอะไรต่างๆหรือว่ารวมไปถึงรีวิวโปรดักต์อะไรพวกนี้ซับสไครต์ช่องนี้ไว้ Subscribe ไว้แล้วก็ไปเลือกดูเพลย์ลิสต์ในเรื่องที่คุณสนใจเรื่องที่คุณชอบนะนะครับสำหรับวนันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ I've been thinking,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  thinking about